เยอะนะ
ครับ
เยอะที่สุดแล้ว
ครับ24กระสอบครับ
ไม่น้อย
ครับ
ตามได้อีก นั่นเองครับผม
memory ไปเช็คได้ พอจะดู
ล็อตนี้นะครับ ซึ่ง ได้มีการวางแผน
กำลังพลเรานี้แม้จะมีกำลังน้อยแต่มีความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่
ครับโดยหลักของทหารพรานแล้วก็มีความกล้าหาญ
ดีมากเลยแถลงข่าว การตรวจยึด นะครับ ยาเสพติดในพื้นที่ของ อำเภอปากชมซึ่งเป็นการตรวจยึดกัญชา แห้งอัดแท่งนะครับ ของกลางถึงจำนวน 1,000 กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นการตรวจยึด ในพื้นที่ของจังหวัดเลยโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปากชมเนี่ยถือว่าเป็นการตรวจยึด กัญชาจำนวนมากที่สุดนะครับตั้งแต่ ดำเนินการในเรื่องของการปฏิบัติการกวาดล้างหรือการ ในการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่นะครับของแท้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
1,000 แท่ง โอ้เก่งเลย
ฟังต่อยเราขอบรรยายอีกรอบหนึ่งนะ
ทำ
เชิญครับ ได้เลยครับ
แน่นมาก
ครับของตชดครับ
อ๋อ ถุงภาษามาจากเวียดนามไอ้หลักฐานดีเอ็นเอเราจะเข้าไปในนั้นนะ เลยนะ ต้องให้พิสูจน์หลักฐานเขาดู
ครับท่าน นายอำเภอปากชมพี่น้องสื่อมวลชน กำลังป้องกันชายแดน
โอ้นี่ใช่
ครับครับ ครับวางคัตเตอร์ได้เลยครับ
โอ้นี่
นะครับ
ท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ต้องชมเชยทางหน่วย
ครับ
ทางกองร้อยฐานพันที่2103ที่
ของที่ตรวจยึดได้ข้างในครับ ก็จะมีโทรศัพท์ อย่างนี้นะครับหนึ่งเครื่องของโทรศัพท์
ของแท้
ได้เลยครับ
โหกินแท้เลย
ครับ
กัน